ยูทูบเบอร์นะครับนี่ผมเป็นจัดจัดมึงเปิดกูเปิดเอง เปิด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 
สวัสดีครับผม
เนี่ย
สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook
เออ บองดำเลยครับนี่ พี่ตาดี
โอ้ย
โอเค โอเคโอเคโอเค
พี่น้องมันนอนอยู่มันจะ
เรายังอยู่กันที่
ผมไปนั่งคอร์ส
บ้านหนองบัวตำบลหนองบัวครับผมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม
เอาไอ้แค่บองดำเนี่ย
<laughs> มาเครื่องนี้ฮาแน่นอนพี่น้อง
สามเก้า สามสอง
แกติดตามผมนะแล้วแกบอกว่าเป็นเครื่องเครื่องอะไรนะอาจารย์เครื่องเปิดกินเหล้าบ่
เปิดกินเหล้า
ยังกี่
เครื่อง
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยพี่ตอนนี้
เครื่องเครื่อง
คือปีใหม่สงกรานต์สามเที่ยวแล้วนี่
อ่า
ครับ
เป็นเป็นร่วมหน่วยใช่ไหมนี่
ครับมีมีมีน้องมาช่วยด้วย
ครับร่วมหน่วยเนาะ
ครับ
อ่าเครื่องร่วมหน่วยนะครับ
ครับ
ดูใช้มิกสองตัวนะพี่น้อง
ครับ ไม่มีตัวนี้ยังไม่ได้ใช้คือว่า คือว่างานงานแบบช่วยน้าเฉยๆ
ครับผมอ่า
อยากครับครับครับ
อันนี้เป็นบวชหลานบ่
ครับผมถูกต้องครับผม
บวชหลานเนาะ อ่า
เปิดตัวไหนคุณเลเปิดตัวไหนตัวนี้
เอ้าเปิดบ่เป็นบ่
ทำอะไรไม่ถูกเลย
สั่นแล้วเจอเจอยูทูบเบอร์สั่น
เออ
เดี๋ยวคุยก่อนครับอาจารย์เดี๋ยวเพิ่งเปิดคุยก่อน
เออ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
ทำอะไรไม่ถูกเลยโอ้ไม่คิดว่าจะมา นี่เขามาจากกระโพแล้วนี่ โอ้ผมมาเจอเขาไม่ได้แล้วต้องรวมหน่วยแล้ว
เอาคลิปนี้
เจ้าของเครื่องไปเมื่อกี้นี่
บอดี้แห้งบอดี้แห้ง
จริงๆพี่
บอดี้แห้ง
เฮ้ยมันมันเกิดอะไรนี่
ผมหัวเราะอย่างเดียวนะคลิปนี้ผมไม่คุยนะอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่บองดำเมื่อกี้โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้มี
ผมยังไม่กดติดตามอยู่โอ้โห
พังคนนึง
เอายังไม่กดยังไม่กดติดตามผม
ยังแต่แต่ดูดู
มันน่ะบอกว่าเลิกถ่ายแล้ว
เอาเลิก
ผมไปนอน
เลิกถ่าย
ถ่ายแล้ว
นาผม
เลิกถ่ายเลย
เอา
ผมดูทุกคืนดูดูบองดำตลอด
ถ้างั้นผมไม่ลงนะคลิปนี้
เออ
ลงต้องลงไม่ลงไม่ได้ ผม ที่ว่าไปโดนลิขสิทธิ์อะไรของนันทวันผมยังรู้เลย เออใช่ไหม
ครับผม
โดนลิขสิทธิ์อะไรที่แถวกระโพใช่
ครับ
เบาดี
เปล่า
ครับครับ
เนาะโตเนาะ
อืม
เอา
กับผมหูไง
มาเดี๋ยวดูก่อนมี
ไม่ได้ติดตามเนี่ยมันรู้ เอา
แล้วทำไมไม่กดติดตามให้ผมล่ะอาจารย์
เอาเดี๋ยวรอสักครู่
เอาถ้าถ้าถ้าไม่กดติดตามคลิปนี้คลิปนี้ไม่ได้ลงนะเนี่ย
เออถ่ายเล่นเฉยๆไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมเน็ตก่อนคืนนี้ผมจะกดติดตามให้เพราะผมดูทุกคืนแหละบางน้ำนะผมรู้ว่าไปไหนมาไหนหมด
โอ้
เมื่อคืนไม่ได้ไปบ้านเผื่อ
เมื่อคืนไม่ได้ไปครับ
อ๋อเมื่อคืนไปไหนครับ
อ่ะมาดู มาดูก่อนครับมิกเป็นซาวเบสนะครับตัวนี้นะ
เอาซะ เออ
ครับ
อ่ะตัวตัวใหญ่เป็น ไม เอ็น พี อี เด้อพี่น้องแต่ไม่ได้ใช้นะครับเป็นร่วมหน่วยของอาจารย์เขานะครับ
ครับ ครับ คือถ้าพวกติดคือว่ามัน ที่แรกสี่ใบมันสู้เขาไม่ได้ก็เลย
อ่ะ ปวดหัวเลยต้องไปเอามาเพิ่ม
ครับ
อ่ะ
อ่า
อ่ะมาดูครับผมนี่
ติดลิขสิทธิ์ไม่หน่อยเนาะ
เฮ้ยเอาพี่เปิดยัง
อ่าครอสเป็น
แล้ว
ซี เอ็น ซี นะครับผมไม โปรพลัสแล้วก็
ครับ
เอสเอส พันสอง
โอ้ไม่รู้ไม่คิดว่าบองดำจะมานะนี่
อาจารย์ อาจารย์อันนี้ขับขับเสียงกลางเนาะ
กลางครับกลางกลาง
ครับ
กลางตัวนั้น
ล่าง
เบสขับเบส
อันนี้เบส
อ่าเบสสองแท่นป่ะอาจารย์
สองแท่งครับข้างมาสองตัว
ครับ
แล้วแล้วไอ้ตัวอื่นอ่ะ
นี่กลางครับ
กลาง
มันมีกลางครับครับผมแล้วแต่ ยก
แอมประกอบใช่ไหม
นี่นี่เจ้าของ
ถ้าไปยกตัวไหนมาได้ก็ยกมา
นี่เจ้าของนี่ ครับ
โอ้ ทำไมเจ้าของเยอะจังโอ้สมโพแต่เรียกรวมหน่วยนะอาจารย์
รวมหน่วยครับนัฐวัฒน์ยังรวมหน่วย
เออ
เฉพาะกิจทำไมมันจะรวมไม่ได้ จัด
เอาจัดเลยจัดเอา
คุณ จัด
อัดเลยครับผม พอแล้วเหรอ
เอาอีกหน่อยเอาอีก
เอา
รัฐบาลเลย
ไหนไหนได้ออกช่องบองดำแล้วจัดเต็มเลยครับผม
จัดเต็มจัดเต็มมา
ผมอยากชอบเลยผมทำคลิปมาผมชอบคลิปนี้สุดเลยเอาชอบที่แกอารมณ์ดีนะครับผม สู้เขาไม่ไหวจัดมาเพิ่มครับรวมหน่วย รายละเอียดดอกอะไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวขอซุ่มดูดอกหน่อย โอ้ ดอกยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับพี่น้องรายละเอียดไม่มีนะครับ โอ้ ต้องปีนดูครับผม โอ้
กูอยากหันใจ
เดี๋ยวถามถามแกก่อน
หันใจกันเลย
เอาเลย
<laughs> อาจารย์ดอกดอกของอะไรบ้างครับ
ชุดบนดอกทำ
ครับ
ดอกดอกบีดครับ
เบียร์ของสองเอ่อ
ชุดบนดอกทำสี่ดอกบนนะแต่ข้างล่าง
ของสมัยครับ
ของสมัยครับตัวไหนครับ
ของสมัย
สีใบล่าง
สีใบล่าง
เบสของสมัยไอสีใบบนเหรอครับ
สีใบบน สีใบพ่นยัง
สีสีใบบนดอกของอะไรครับอาจารย์
ไหน
ไอตัวตู้ตู้เบสน่ะนะ
สีใบพ่นดอกยัง
เป็นสีบนเป็นของทำ
ของทรัมป์
ครับผม
สมัยกับทรัมป์เนาะ
ครับผม
อ่าแล้วเสียงเสียงกลางล่ะครับอาจารย์
เสียงกลางชุดบนเป็นเอ่อ เอส สองร้อยเอ่อสองร้อยเอส
สองร้อยเอส
ครับผม
ครับผมเสียงแหลม
เสียงแหลมมีทั้งปากโหลดไอ เอ็น ที เอส สี่สี่ศูนย์
อ่า
แล้วกับไอแหลมจรวด
แหลมจรวดตองแปด
ตองแปดครับผม
อ่ะประมาณนี้ครับรายละเอียด
ส่วนตัวล่างเป็นกลางสิบห้านิ้ว
อ๋อไอตู้ตู้สองใบนั่นนะ
ครับผม
กลางสิบห้านิ้วดอกดอกอะไรครับ โอ้เดี๋ยวรถมา
ดอกไอ้สามร้อยเอ็ด
อ่ะดังนั้น
สามร้อยเอ็ด
ครับเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ สุดยอด เฮ้ยสวัสดีบองดำ
ต้องต้องไปกดติดตามให้ผมด้วยนะ
โอ้ยนี่นี่
ไม่งั้น
ไปกดติดตามเลยอย่างนี้
นี่ยังไม่ติดตามคนเดียวเนี่ย
ไม่งั้นคลิปนี้ผมไม่ลงให้เด้อ
ต้องลงต้องลงไม่ลงไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงครับครับ ครับอ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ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 
ครับผมครับครับครับ โชคดีครับบองดำ
ครับผม